สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะที่ต่อจากคลิป jovina นั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้จะมาลองของอีกเช่นเดียวกันนะคะ จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ มาลองของนะคะเป็นของ AR นั่นเองนะคะ ชื่อว่า AR Cutie Macaron Set นะคะทุกคน โดยตัวนี้นะคะก็จะเป็นมาทั้ง 3 ชั้นนะ เป็นแบบรูปของมาการองแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งสีที่ทาแก้มทาตานั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วก็อาจจะทาปากได้นะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ มิวได้มาจากในเซเว่นนะคะทุกคนในราคาเท่าไหร่ละจำไม่ได้ละน่าจะไม่เกิน100หรือว่า100กว่าบาทนะคะเดี๋ยวขึ้นราคาให้นะแล้วก็มาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลย packaging น่ารักมากทุกคนดูสิเห็นไหมคือมันเตะตาต้องใจมากแล้วสีเขาก็เหมือนแบบว่าสามารถใช้ได้ทุกสีผิวแล้วก็ใช้ได้ทุกโอกาสนั่นเองนะคะทุกคนมิวก็เลยไม่พลาดที่จะเอามาลองให้ทุกคนได้ดูกันเองนะคะดู packaging กันก่อนนะคะทุกคนตัวนี้นะคะเขาก็จะมาเป็นแบบ3ชั้นแบบนี้นะคะเหมือนรูปมาการองแบบนี้นะคะนี่เพราะวัสดุเป็นพลาสติกแบบเนื้อด้านนะคะทุกคนข้างหลังนะคะเขาก็จะบอกดูเอาไว้เลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะนี่ แต่ละอันก็มาในปริมาณ 11.2 กรัมน่าจะรวมกันทั้งหมดนะทุกคนเปิดมาก่อนละกันจะเป็นแบบนี้นะคะอายแชโดว์ที่เป็นประกายแบบนี้นะคะแล้วก็มีพลาสติกเนี่ยกั้นด้วยนะคะแล้วก็จะมีกระจกอันนี้ด้วยความเลิศมากคือมีกระจกนะคะแล้วก็ดูชั้นแรกก่อนนะคะเขาบอกว่าเป็น glitter eyeshadow นั่นเองนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูสีกันก่อนนะคะคือมิวอะซื้อมานานมากเลยเว้ยแต่ว่ายังไม่กล้าลองเอามาลองพร้อมกันนี่แหละอยากดูสีนะคะ <laughs> มาดูกันแต่คือสีมันน่ารักมากสีมันจะเป็นแบบในตรงนี้นะคะที่เราเห็นจะเป็นแบบเหลือบส้มชมพูทองอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ใช้ได้ทุกวันจริงๆนะคะเนื้อเขาจะเป็นเนื้อฝุ่นนะคะทุกคน แต่ว่าน่าจะอัดมาค่อนข้างแน่นแล้วก็ไม่ค่อยฟอเอาเท่าไหร่นะ ดูตรงนี้ สีดีมากทุกคนสีมันเป็นแบบส้มๆทองๆอมชมพูพีชๆอะไรอย่างเงี้ย ดีมาก นำดูชั้นต่อไปนะคะพอเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีกระจกแล้วนะจะมีเป็นแบบสีอายแชโดว์แทนชั้น2นะคะเขาบอกว่าเป็นครีม blush on นั่นเองนะจ๊ะ เรามาดูกันว่าเนื้อครีมเขาเนี่ยจะเป็นแบบไหนจะใช้นิ้วกลางนะในการแตะ ทุกคนเป็นแบบหนืดๆแบบนี้นะ สีอาจจะเป็นชมพูน้ำตาลนะคะทุกคนนี่ ทาปุ๊บมันก็จะเหมือนแบบก็จะแห้งไปตามมือนะคะ ค่อนข้างที่จะ เนื้อค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะไม่ต้องรีบเกลี่ยมากมายนะแต่ว่า ก็อาจจะแห้งแบบแห้งไวหน่อยไหม เป็นเนื้อครีมที่แห้งไวนะคะแต่สีสวยชั้นที่3นะคะทุกคน Metallic Eyeshadow and Lip นะสีมันจะเป็น metallic เงาๆแบบนี้นั่นเอง แน่มาเดี๋ยวมาลองดูกันอ่อนๆยังไงไม่รู้อะทุกคน ต้องค่อยๆบิ้วออกมานี่ นิ้วนี้นิ้วนี้นิ้วนาง นี่ทุกคน เริ่มกันที่งานแก้มก่อนนะคะชั้นที่2 <laughs> ทาให้ทั่วพวงแก้มนะคะแบบนี้ ตอนเกลี่ยกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะสีก็ค่อนข้างมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งอยู่นะคะไม่ได้เข้มมากมายนะทุกคนก็คือต้องทาแบบผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อครีมก่อนนะคะแล้วค่อยทาแป้งนะทุกคนอันนี้มิวทารองพื้นไปแล้วนะคะก็สามารถทาเพิ่มขึ้นมาได้ หรือว่าถ้าเราขี้เกียจทารองพื้นวันไหนแล้วก็สามารถใช้บลัชเนื้อครีมเนี่ยทาไปที่ผิวได้เลยนะคะแล้วก็ทาแป้งแค่นี้จบทุกคนนี่ก็ได้แล้วต่อไปงานตานะคะเราก็จะใช้เป็นชั้นแรกนั่นเองนะคะทุกคนทาไปพร้อมกันนะจ๊ะเดี๋ยวใช้นิ้วชี้นะคะทาให้ทั่วเปลือกตาไปเลยนะเนื้อฝุ่นนะคะทุกคนแต่สีดีอ่ะเอาจริงจะมีออกเป็น ประกายแบบที่เป็นสีทองอ่ะทุกคนแต่ว่า เนื้อ shimmer เขาจะเป็นสีแบบส้มๆอมน้ำตาลเฮ้ยมันแบบเหลือบๆแล้วมันสวยมากทุกคนแต้มไปก็มันก็จะยิ่งสีมันก็จะชัดขึ้นนะคะแล้วก็จะดูสวยขึ้นแล้วก็ ทาไปถึงใต้ตาล่างเลยก็ได้อะใครแต่งหน้าไม่เก่งก็สามารถได้สีเดียวได้เลยนะคะอ่ะลองสีชั้นที่3ก่อนก็แล้วกันเนาะเขาบอกว่าเป็นอายแชโดว์ก็เป็นทั้งลิปนะเดี๋ยวเราจะมาทาแบบบริเวณหางตากันดูนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะนี่จบมาแล้วต้องความมีมิติมากขึ้นนะเพราะว่าสีเขาค่อนข้างจะเหลือบแดงๆนะคะ แดงๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงเพิ่มความเข้มนะคะ เราจะใช้สีปัดแก้มอันนี้ของเขาด้วยนะ เอาจิ้มไปที่เดิมเนี่ยทุกคนหางตาเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเข้ามาข้างในนิดนึง และสิ่งสุดท้ายนะคะก็จะเป็นลิปนั่นเองนะคะทุกคนโดยเราจะทาในชั้นที่3นั่นเองนะคะที่เขาบอกว่าเป็น ลิป metallic นะคะ metallic eyeshadow lip นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะลองทากันก่อนนะคะว่าสีจะเป็นอย่างไรนะคะอย่างที่บอกนะสีเขาค่อนข้างที่จะบางนิดนึงนะคะ ทุกคน <laughs> มิวว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะเสื้อมาทาปากนะ สี metallic แบบนี้นะอันนี้คือมิวไม่ได้ทาแบบ ลิปมันอะไรแต่อย่างใดนะคะทาลิปเลย แปลกๆไหมอ่ะทุกคน แต่ว่าสีแฟนซีเนี่ยใช้ได้นะคะถ้าเป็นแบบ แต่งแนวแบบแฟนทรงแฟนซีอย่างเงี้ยใช้ได้แต่ถ้าใช้แบบทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยมิวว่าน่าจะแบบแปลกๆนะ นี่ทุกคน เฮ้ยแต่ดูอย่างนี้แล้วมันก็น่ารักเลยนะ มันเหมือนแบบไอเนี่ยลิปที่มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนทาลิปกลอสอะไรเงี้ยไปในตัวนะแต่มิคิดว่าอันนี้มันรู้สึกแบบ มันจะแย่งซีนตาไปอ่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมิวก็จะลองผสม กับสีแก้มทุกคนน่าจะเลิศอยู่นะคะเพราะว่ามันเป็นสีออก สี matte นะสีโทนไม่มีประกายนะคะลองดูกันลองดูทาแบบปะในปากก่อนน่าจะเลิศ ไม่ต่างกัน <laughs> นะคะมันดับความแบบ metallic ของเขานี่ยากจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวลองใช้นิ้วอื่นในการทาสิแต่โดยรวมถือว่าก็โอเคอยู่นะทุกคนแบบเนี้ย เนี่ย สีมันไปในทางโทนเดียวกันทั้งหน้าค่ะมันก็เลยดูไม่มีอะไรแบบว่า โอ้แบบดู natural อยู่ดูใสๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาล่ะทุกคนและนี่นะก็คือ finish look นะคะที่เราได้จากการแต่งหน้านะคะของ AR Cute Macaron Set นั่นเองนะจ๊ะทุกคนมีความว่า จมูกดีเงามากเลยอ่ะนะคะที่เห็นเนี่ยค่ะตอนนี้ในกล้องนะ สีเป็นโทนเดียวกันน่ารักมากๆคิ้วๆมากแล้วก็สีผิวอย่างเรานะคะสีผิวน้ำผึ้งแบบนี้ก็สามารถแต่งได้นั่นเองนะคะที่มิวชอบเลยนะคะก็จะเป็นตัวอายแชโดว์นะคะสีดีมากสวยมากทุกคนสีชมพูไม่ใช่สีพีชพีชเนี่ยเป็นประกายสีทองคือเลิศมากทาได้ทุกวันนะคะแล้วก็ส่วนสีของปัดแก้มเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะทุกคนแต่ว่ามิวเนี่ยปัดแก้มเพิ่มแล้วเป็นสีโทนส้มอมทองอะไรเงี้ยเพิ่มมันก็เลยดูแบบอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะคะแต่ทาตอนแรกก็เห็นว่าสีเขาสวยเลยทีเดียวนะคะส่วนลิปของเขาเนี่ยลิปเป็นแบบ metallic shadow and lip แบบ metallic เนี่ยนะคะมิวรู้สึกว่ามันยังแบบ ยังแปลกๆยังงงๆยังเฉยๆอยู่นะสำหรับมิวตอนนี้นะคะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมาในแพ็กเกจรวมกันแบบนี้ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะทุกคนมาแบบ ให้เราเลือกกันได้แบบ3ชั้นกันเลยนะคะว่าเราจะเอาสีอะไรดีนะคะซึ่งก็จริงเอามาผสมกันได้นะทุกคนไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องใช้ตาสีหนึ่งอายแชโดว์สีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะทาแบบอาจจะเป็นทาตัวปัดแก้มนี่ลงให้ทั่วเปลือกตาก่อนก็ได้นะแล้วค่อยทาด้วยอายแชโดว์สีนี้ก็แตกต่างเป็นอีกสีหนึ่งแล้วนั่นเองนะคะก็คือใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะทุกคนก็มีความว่า นะดูไกลๆก่อน สีสวยมากๆเลยนะคะสำหรับอายแชโดว์นะคะ ที่มาเป็นเซตแบบของ AR อย่างนี้นั่นเองนะคะสามารถหาซื้อได้ทาง 7-Eleven นั่นเองนะจ๊ะทุกคนโอเคค่ะก็ลองของดูประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะไปเช็คตอนท้ายๆนะคะว่ามันติดทนอยู่เนี่ยได้นานแค่ไหนนั่นเองนะจ๊ะ แต่โดยรวมถือว่าชอบมากๆเลยสีดีมากแล้วก็สีสวยทุกสีนะคะแล้วแต่เราจะไปประยุกต์ใช้กันนะคะว่าจะใช้สีอะไรนั่นเองนะจ๊ะขนาดก็พกพาง่ายนะคะเพราะว่าเขามีถึง3สีเลยทีเดียวนะนี่ถ้าพกพาคือก็จะดีเหมือนกันนะก็ไม่ได้แบบพกเลอะเทอะอะไรนะแล้วเขาก็ยังมีกระจกมาให้ของเราแบบนี้ด้วยนั่นเองทุกคนก็สามารถพกพาไปไหนได้อยู่นะคะถ้าสีนี้สีเดียวนะสำหรับคนที่ไม่แต่งหน้าเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ถ้าใครแบบอยากแต่งหน้าเพิ่มเติมก็แนะนำว่าเอาอายแชโดว์ไอ contour อายแชโดว์ที่เป็นสีน้ำตาลเข้มเนี่ยทาที่หางตานิดนึงนะคะมันก็จะได้สีที่แบบสวยกว่าที่เคยแล้วก็ทำให้ตาดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะจ๊ะประมาณนี้นะคะแล้วก็เนื้อดีเกลี่ยง่ายนะคะไม่ fall out ไม่เป็นฝุ่นร่วงออกมานั่นเองนะคะทุกคนเลิศมากเลยนะจ๊ะใช้ได้กับทุกสีผิวนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าระหว่างวันเนี่ยก็ผ่านเวลาไปประมาณตอนถึงตอนคืนแล้วเนี่ยน่าจะยังอยู่แบบสีตายังอยู่แบบนี้แล้วหรือเปล่านะจ๊ะเดี๋ยวไปดูกัน
เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วประมาณ7ชั่วโมงนะคะที่ได้แต่งหน้าไปนะคะสำหรับตา แก้มแล้วก็ปากของAR มาการองเซตนั่นเองนะคะประมาณนี้นะคะก็ทุกอย่างนะคะคือ มันยังอยู่นะคะทุกคนว่าไปนะจ๊ะแต่ว่าสภาพอากาศที่บอกนะคะว่าอย่างคลิป jovina เนาะ <laughs> คลิปเดียวกันทุกคนแต่อัปเดตกันคนละอย่างนะคะ ตลกมากเลยอ่ะคือใช้คลิปการแต่งหน้าให้คุ้มค่านะคะก็มันยังอยู่นั่นเองนะทุกคนแต่ว่ามันอาจจะ fade ไปแล้วแบบประมาณมันเหลืออยู่ประมาณ 80% ทุกคนแต่ก็คือแบบมันยังติดแล้วมันก็ยังดูว่าเห็นตาชัดเนาะเลยนะทุกคน ตาชัดอยู่แก้มชัดอยู่แต่ว่าปากเนี่ยไปแล้วนะคะเพราะว่าสีเขาค่อนข้างที่จะอ่อนมากๆเลยทีเดียวแล้วก็สีเขาไม่ค่อยทึบเท่าไหร่สีเขาค่อนข้างจะโปร่งแสงนะคะพอเวลาผ่านไปกินข้าวกินอะไรไปนี่ก็คือหายไปแล้วนั่นเองนะคะไม่ได้คาดหวังกับงานปากว่าจะติดทนเลยขนาดนั้นนะคะก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะแต่ว่างานตาเอยแก้มเอยเนี่ยยังอยู่นะคะทุกคนก็ประมาณนี้จ้ะที่มาอัปเดตทุกคนได้ดูแล้วก็มาลองของทุกคนได้ดูนะคะสำหรับ AR Macaron Set นั่นเองนะคะทุกคนไปซื้อกันได้ที่ 7-Eleven นะจ๊ะถ้าใครอยากลองสีสวยมากโดยเฉพาะอายแชโดว์สีแรกนะทุกคนแล้วก็สีแก้มก็โอเคนะคะทุกคนใช้ได้อยู่ก็สามารถใช้ได้กับทุกสีผิวนั่นเองนะจ๊ะโอเคค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ลองไปใช้ก็ดูนะสวยมากทุกคน